ฮ่ากราบสวัสดีคุณดูทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผม WingGodz นั่นเองอยู่กับเกม Ragnarok Mobile Eternal Love นะครับผมหรือ อาร์ โอ เอ็ม นั่นเองนะฮะ วันนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรม สำหรับวันสงกรานต์นั่นเอง บอกเลยวันนี้ว่า มีกิจกรรม สาม กิจกรรม บอกเลยวันนี้มาไวๆไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูกิจกรรมแรกกันเลย กิจกรรมแรกนะครับผมอยู่กับแบบสอบถามของเกมนะฮะว่าเกมจะไปในทิศทางไหนนะ นี่ ของรางวัลนะครับ เป็นตั๋ว เหลือง เรียกว่าตั๋วเหลืองหรือตั๋วส้มเลยถ้าตั๋วส้มมันก็ทับกับตู้กลางใช่ไหมเรียกเป็นตั๋วเหลืองแล้วกันนะ ได้เป็นตั๋วเหลืองหกสิบ ตั๋วนะครับผมโอเคใครยังไม่ทำก็ รีบเข้าไปทำนะ มีถึงวันที่เอ่อ ยี่สิบห้านะครับผมตั้งแต่วันนี้นะตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับผม แล้วก็กิจกรรมที่อัพมาก็คือ นี่ครับ กังพรนั่นเอง มาคุยกับ Goblin King นะฮะ คือกิจกรรม บริจาควัตถุดิบนั่นเอง จากกิจกรรมที่นักล็อกมีมานานแสนนาน กับการที่มาบริจาคนะครับผมแล้วก็เลือกได้นะว่า เราจะบริจาคกันไหน เรามีอันไหนแล้วก็บริจาคไปนะครับผมหนึ่งวันนะจะส่งได้สองครั้งนะครับผมเราจะได้มาสองกล่องนะ โอเค ผมเลือกไปนี้แล้วกัน เพราะว่าอ่าพวกหินนู่นนี่นั่นผมยังมีไม่ครบนะ นี่กับอ่านี่โอเค ได้มาสองกล่องละ ส่วนนี้ก็มีแค่คุยปกตินะ ไม่มีอะไรนะ นี่แล้วก็อันนี้คือกิจกรรมที่สอง โอเค ส่วนกิจกรรมที่สามนะครับผมเราต้องไปที่เมือง อีซูลูด หรืออีสุหรือเอลสุอะไรก็ได้ แล้วแต่ ที่คนเรียกนะอีซูลูดนี่เขาแปลไทยมาให้แล้วอีซูลูดนะ เราต้องไปรับ quest ที่อีซูลูดนะครับผม มันจะเป็น quest เอ็น พี ซี โอเค เรามาถึงเมืองอิสลูดกันแล้วนะฮะ นี่ครับ เราก็ไปคุย quest กับ คนนี้ มอร์แกน ไปอธิบายการต่อสู้ไม่ต้องนะฮะ เราก็กดที่ Buy Water Gun นะครับผม แล้วเราก็ซื้อปืนฉีดน้ำมา หนึ่งบัญชีซื้อได้สิบครั้งนะ โอเค แล้วก็ซื้อมาสิบอัน แล้วก็ฉีดใส่เขาเลย คนนี้ที่เขาเปิดห้อง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับผม ที่เราจะเล่นกิจกรรมนี้นะ กิจกรรมนี้คือ นี่ไปดูกันเลย กิจกรรมนี้คือ ปืนฉีดน้ำนั่นเอง เราต้องไปฉีดน้ำใส่ผู้เล่น ที่อยู่ในเซิร์ฟนะครับผม หรือไม่ก็เราก็ไปฉีดใส่เพื่อน ฉีดใส่ใครก็ได้ครับ คือหนึ่งฉีดหนึ่งครั้งเราจะได้ของมาให้แลกนะเนี่ยนี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะไปฉีดใส่เขานะ คนนี้นะเขายืนอยู่นะ ผมไม่ได้เปิดคนนะครับผม คนเยอะมาก ในเซิร์ฟนะ นี่เราก็ฉีดไปเลย ฉีดปิ้ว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  นี่ครับ อ่าไอเทมสองชิ้นนี้นะหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันสามารถหาได้ทั้งหมดอย่างละสามสิบห้าชิ้นนะ เราสามารถให้คนอื่นมา ช่วยเราในการเอ่อแลกกันก็ได้ครับแลกปืนกันก็ได้นะ หรือไม่เนี่ยเราก็มา ตั้ง ห้องเหมือนเขานะถ้าแบบเฮ้ยมาช่วยกันฉีดหน่อยนู่นนี่นั่นนะครับผม ผมแนะนำ เซิร์ฟหนึ่งของไทยแลนด์เราไปตอนที่เราไปแบบไปนั่งฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปตั้งห้องให้เขาฉีดให้ก็ได้ครับ โอเคเราไปดูของกัน <coughs> ว่ามันจะได้อะไรนะ นี่มาถึงกดเข้าที่นี่แล้วก็นี่เลย นี่นะครับกาแลนกับวอเตอร์โบนะ ของแรกเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะผมขอดูก่อน โอเคนี่นะครับของแรกนะฮะ ก็จะเป็นนี่นะผ้าคลุม ฤดูร้อนนะครับอืมแต่ก็ไม่ธรรมดานะสำหรับมือใหม่นะ สามารถเอาไปใช้แทนได้นะครับประเภทใบหน้านะสำหรับใครที่ยังไม่ได้มีกาชาหรืออะไรดีๆนะครับสำหรับมือใหม่ก็ใช้ได้นะ สำหรับใครที่ต้องการ crit damage อาชีพสนงสไนเอาไปฟาร์มนะ แล้วนี่ครับตั๋วส้มนะซื้อได้ห้าครั้งเลยนะครับ บอกเลยหกห้าสามสิบนะ ได้มาสามสิบใบเลยนะได้กลุ่มกาชาฟรีหนึ่งครั้งเลยนะครับผม โอเคแล้วนี่ครับนี่เลย นี่เลยอันนี้ละของดีครับทุกคนทุกคนต้องหามาแลกนะ บอกเลยว่าอันนี้คือของดีมากๆครับ เพราะว่าตัวนี้คือกล่องที่จะเราจะไปแลกทรายนะทรายที่เอาไปตีบวก ของเอ่อ ของพวกนี้นะ นี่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 ของพวกนี้ของพวกนี้ เราจะไปตีบวกพวกนี้ได้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับผมวันนี้มาอัปเดตกิจกรรมนิดหน่อยนะวันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผม เท่านี้นะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราเติบโตไปด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายอืมบ๊ายบายจ้า
This comes and goes.